เออ ให้น้องเขียน
อ่ะสวัสดีค่ะ
มาเขียนให้แล้วเลยนะ
เขียนให้แล้วนะ
ครับ
เจ๊นงสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อือหือบ่ได้พ้อกันโดนเมื่อนี้เป็นโอกาสดีได้มาพ้อเจ๊นง
ค่ะ แม่นค่ะ มาเล่นกับพี่เบิกทรัพย์ ก็ดีใจค่ะ มาเล่นแล้วก็ได้มาพ้อทีมงานหลายหลายคน <chuckles> ค่ะตื่นเต้น <chuckles>
หลายๆคนหลายๆช่องเนาะครับเนาะ
ว่ามันชินแล้ว
บ่จ้ะ <laughs> ก็ยังตื่นเต้นอยู่คือเก่าเดะ <chuckles>
<laughs> อือฮึ เพราะว่าช่วงนั้นส่งสีนี่แน่กะแม่นบ่เห็นกันสักพักหนึ่งเนาะค่ะ
แม่นค่ะ หลุด หลุด หลุดหลาย
หลุดหลายหลุด
ก็
จ้ะ
ไหมครับ
เป็นเรื่องปกติก็มีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ
ค่ะ
แต่ก็เลยถามเจ๊นงว่าฝันไปก็เลยว่าฝันแล้วแม่นบ่ค่ะ
ก็ฟัง จ้า ฝันแล้วล่ะ ฝัน ว่าไปเที่ยว ไปเที่ยวน้ำตก ไปเที่ยวน้ำตกกับแม่กับเอื้อยกับน้องน่ะจ้ะ ไปเบิดครอบครัวว่าเถาะไป
ค่ะ
ไปเที่ยวน้ำตกบัดนี้ น้ำตกน่ะงามงามว่าซั้น เข้าไปเพิ่นโลดเขา มี ไกด์นำเที่ยวน่ะจ้ะ พาไปเห็นถ้ำ ถ้ำบักใหญ่หนึ่งเข้าไปข้างใน เข้าไปข้างในก็มืดเนาะ เข้าไปเรื่อยเรื่อยเข้าไปเรื่อยเรื่อย เขาเจ้าพาเข้าไป โลดเห็น พวกอัญมณีแหมจ้ะ เป็นเพชรนิลจินดาจั่งซี้แหม แบบแจ้งสว่าง โอ๊ย งามหลาย จักแม่นอยากเอาออกมาได้ <chuckles>
อยู่ในถ้ำ
แม่นค่ะ
อืม
อยู่ในถ้ำงามหลาย แต่ว่าหั้นบ่ทันได้ไปจับไปหยังหั้นนะ
จ้ะ
ค่ะ ไปเห็น บัดนี้เกิดมาก็บ่เคยฝันก็เลยว่าป๊าดโถ คือมางามแท้น้อว่าซั้นดอก เพิ่นเปิดสมบัติให้เบิ่งบ่รึจั่งใดนั่นนะจ้ะ ก็รู้เมื่อตื่น
เมื่อตื่นเด้
จ้า รู้เมื่อตื่นมาประมาณตี 4 ตี 5
โอ้ตี 4 ตี 5
ค่ะ
0.4
<chuckles> เพราะว่า คืนนั้นนั่นเป็นมื้อลูกที่ไป ทัศนศึกษาก็นอนบ่ค่อยอยากหลับปานใดเดะ น้อยน้อยก็ฝันเดะเดี๋ยวนี้นะ <chuckles> จ้า
<laughs>
เพราะว่า เด็กน้อยมันต้องได้ไปประมาณ ครูนัดไป 6 โมงเนาะจ้ะ ไปฮอดโรงเรียนก็เลยได้ตื่นหั้นล่ะ นั่นล่ะฝันว่าซั้นล่ะค่ะ เอาไปเป็นแนวทางเบิ่งเนาะ
นะ
สิตีว่าจั่งใดล่ะจ้ะ
บัดนี้มันใกล้มื้อนั้นก่อนวันเกิดแหมจ้ะ ก่อนวันเกิดหนูก็เลย ตัวเลขนี่หนูเอาเป็นวันเกิดหนู แล้วก็
อื ม
ค่ะ พ.ศ. เกิด
อืม
จ้ะ เอาเป็นพ.ศ.
พ. ศ.
เกิด วันเกิด แม่นค่ะ
อืม
พ.ศ.เกิด
ครับ 31
จ้ะ
ปี
อันนี้คืออายุเนาะค่ะ
ครับผม
2535
21นี่มาจั่งใดค่ะ
21นี่เป็นวันที่เกิดเด้อค่ะ
อ๋
วันที่เกิด
ค่ะ
อ
235นี่สิเป็น พ.ศ. กับอายุ
2535
จ้ะ อายุ 31 ปีเนาะ
เป็น พ.ศ. ครับ ผู้ใดก็ได้รู้แล้วว่าพี่นงอายุเท่าใดบัดนี้
รู้แล้วแม่นบ่บัด
หน้าเฒ่ากว่าอายุเดะ
เปิดเผยหมดเลยนะครับบัดนี้
ฝันเห็นอัญมณีเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ก็เลยตีเป็นอายุกับ พ.ศ.
จ้ะก็เลยเอาเป็นวันเกิดนี่ล่ะค่ะ
ใส่กัน
ไปเที่ยว
อืม
ค่ะแล้ว
ก็ได้ไปเที่ยว
พอดีมื้อนั้น เป็นวันเกิดพี่เบิกทรัพย์ เพิ่นก็มาเซอร์ไพรส์วันเกิดพอดี
อ้อ
แม่น ก็เขียนอันนี้ เขียน พ.ศ. เกิดนี่ล่ะไว้ใน สมุดเจ้าของแล้วแหมว่าสิลงตัวนี้
จ้ะ
จ้ะ ว่าสิบอกพี่น้อง
อืม
FC ตัวนี้ล่ะ
อืมตั้งใจไว้อยู่แล้ว
บัดนี้ แม่นจ้ะ บัดนี้พี่โบมาเซอร์ไพรส์วันเกิดจั่งใดให้เอาตัวนี้คือกันโดยบ่ได้เว้ากันเดะ
อืม
จ้ะ ก็เลยว่า เออ ตัวนี้ล่ะซั้นนะซั้นดอก เป็นแนวทางเบิ่งเด้อค่ะเด้อ
เอาตัวนี้แล้วว่าติ
ได้หลายบ่ค่ะอัญมณีน่ะ
บ่ได้จับออกมาเดะจ้ะ
โอ้บ่ได้เอาออกมา
จ้า ไปเห็นซื่อซื่อ
มีสีใดแหน่ค่ะ
คันจับออกมาย้านบ่ได้คืนมาแหม
อ๋อ มีสีใดแหน่ค่ะ
เป็นพวก เป็นสีทอง เป็นสีแดงสีน้ำเงินไปจั่งซั้นแหมจ้ะ
อ๋อ
เพชรนิลจินดา โอ๊ย งามหลาย
โอ้สวยงาม
ลงไปผู้เดียวบ่ค่ะ
สีขาว บ่ค่ะ ไปเบิดเลย ไปเบิดซุคน
แต่ก็บ่มีไผเอา
อืม
บ
มาจักค่น อื
จ้า บ่มีไผเอาเบิด
ม
แต่ว่าได้เห็นก็เป็นบุญตาแล้วเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ ก็เลยเอานี่ล่ะ
อืม
ครับ
ก็ถือว่าฝันดีเนาะ
จ้า
ค่ะ เจ๊ก็เลยจับเป็นเอาเป็นอายุกับ พ.ศ. เกิดเนาะค่ะ
แม่นจ้ะ
อืม ค่ะ
เปิดเผยหมดเลยนะครับวันนี้
หมดไว้ว่า
ค่ะเปิดเผยหมดเลยบ่มีหมกเม็ดเลยนี่
อายุเท่าไหร่
ค่ะ
<chuckles>
เจ๊มักตัวใดค่ะ
มัก 235เด้อจ้ะ
235 อ๋อ
แม่นค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
235
เป็นแนวทางเนาะค่ะ คันมีเข้ามีหลุดเนาะ
ครับ
ค่ะ
<chuckles> ค่ะ คันบ่มักก็ผ่านเนาะค่ะ
ค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะ
เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะค่ะ คันบ่มักบ่ชอบก็ผ่านเนาะ เพราะว่าเว้าสู่กันฟัง เพื่อมีโชค
จ้ะ
เดี๋ยว FC เวลาเราถูกมาออกมาดีใจมา เอ้าคือบ่เว้าสู่ฟังคือบ่เห็นพัดสิว่าเนาะ <chuckles>
<chuckles> จ้ะ ก็พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ มักก็จั่งเลือกเอาก็ได้ <chuckles>
ค่ะ อ่ะ ขอบคุณเจ๊นงนะคะ
ค่ะสวัสดี
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณทีมงานคือกันเด้อค่ะสวัสดีค่
ค่ะ
ครับ
ะ
ไป
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสรุปเลขความฝันของเจ๊นงนะคะ สรุปเลขความฝันของเจ๊นง ฝันว่าได้ไปเที่ยวน้ำตกนะคะ แล้วก็มีไกด์นำทางนะคะ เข้าไปในถ้ำเนาะ มีไกด์นำทางพาเข้าไปในถ้ำ น้ำตกงามงามแล้วถ้ำก็ใหญ่ค่ะ เพิ่นก็พาย่างไปย่างไปนะคะ ย่างไปพ้อถ้ำ ถ้ำหนึ่ง กว้างแรงค่ะ แล้วก็ข้างในก็มืดเนาะ ไปเห็นเพชรนิลจินดาเต็มอยู่ค่ะพี่น้อง เพชรนิลจินดาเต็มถ้ำอยู่พี่น้อง แต่ว่าก็บ่ได้จับเอาของเพิ่นมาเดะค่ะ แต่ว่าเพิ่นพาไปให้เห็นเพชรนิลจินดาอยู่ในถ้ำ หรือว่าเพิ่นสิมาบอก มาพาไปเห็นสมบัติ กุสมบัติก็บ่รู้คือกันนะคะ เพราะว่าความฝันนี่เป็นเลขความฝันก่อนวันเกิดนะคะ ก็ให้พี่น้อง FC พิจารณาเบิ่งเป็นแนวทางเนาะค่ะ ว่าเลขตัวนี้เป็น พ.ศ. เกิดนะคะ พ.ศ. เกิด แล้วก็ปีเกิดนะคะ แล้วก็วันที่เกิด เพราะว่าเป็นแบบว่า หรือเพิ่นสิมาบอกให้เอาวันเดือนปีเกิด พ.ศ. เกิดนี่มาแลกเอาสมบัติก็บ่รู้นะคะ ค่ะ ให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งนะคะ เป็นเพียงแนวทางนะคะ บัดนี้ 235 นี่ก็ เทิงจันจิราก็มักนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่า 235 กับ 21 นี่เป็นเลขที่สวยนะคะ สำหรับจันจิรานี่รู้สึกมักแล้วก็ชอบส่วนตัวนะคะ